ผมในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนะครับ ได้มาในพื้นที่อำเภอกระบุรี วันนี้มีพื้นที่หมู่บ้านเป้าหมายจำนวนทั้งสิ้น 8 หมู่บ้านที่จะดำเนินการมอบธงสีฟ้าให้เพื่อแสดงว่าประชาชนในหมู่บ้านดังกล่าว ได้เข้ามามีส่วนร่วม ในการดูแลตัวเอง ครอบครัวตัวเอง หมู่บ้านของตัวเอง จนปลอดจากโควิด
เจ้าจะสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้าน ระดมสรรพละกำลังเพื่อป้องกันโรค จัดทำธรรมนูญหมู่บ้าน ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด ข้อ 2 ข้าพเจ้าจะร่วมกันปฏิบัติงาน ตั้งจุดตรวจคัดกรอง เฝ้าระวังบุคคล กลุ่มเสี่ยงและจัดทำระบบข้อมูล ข้อ 3 ข้าพเจ้าจะร่วมกันดูแล รักษาและเยียวยา กลุ่มผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง และผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างทั่วถึง โดยมีเป้าหมายร่วมกัน ให้หมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านปลอดโควิด 2019 อย่างยั่งยืน
นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นเกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องประชาชนในตำบลหมู่บ้านนั้นๆเอง ทางราชการเพียงส่วนสนับสนุนให้เท่านั้นเอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรวรรณบันเทิง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 บ้านบางหมีเหนือ ตำบลน้ำจืด อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง การป้องกันโควิด -19 มีมาตรการดังนี้ มีการจัดตั้งธรรมนูญหมู่บ้าน และแบ่งคุ้มรับผิดชอบ มีด้วยกัน 3 คุ้ม มีการตั้งจุดคัดกรอง การเข้าออกของบุคคล ที่เข้ามาในหมู่บ้าน และมีการส่งเสริมให้ทุกคนในหมู่บ้านทุกครัวเรือน มีการปลูกสมุนไพร โดยการปลูกกระชายขาวฟ้าทะลายโจร ส่วนมากที่ดิฉันจะเน้นคือ ขอให้ทุกคนรักตัวเอง และก็รักครอบครัวก็เป็นการช่วยเหลือสังคม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแสงจันทร์ธนบัตร เป็นประธานอสมค่ะ คอยตรวจตราดูแล เวลาคนเข้าออก เวลาเขาเข้ามาเราก็ไปวัดอุณหภูมิ ถ้ามีการมาจากพื้นที่สีแดงก็ให้กักตัว 14 วันค่ะ แล้วก็ไปวัดไข้เช้าเย็น แล้วก็ดูแลเขาตลอดค่ะ ในภายใน 14 วัน แล้วก็ปล่อยตัวแล้วก็ เสร็จค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางดิดาขุนฤทธิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3ตำบลน้ำจืดน้อย ที่หมู่บ้านดิฉันปลอดโควิดนะคะ คือเรามีฟาร์มมีในชุมชนมีฟาร์มเข้มแข็ง มีการดูแลเฝ้าระวังตั้งจุดตรวจ ตามแนวชายแดนมีการเดินเคาะประตูบ้าน ให้ความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนในหมู่บ้าน มีการตั้งธรรมนูญหมู่บ้าน เฝ้าระวังผู้ที่มาจากต่างจังหวัดเข้ามาในหมู่บ้านจะมีการกักตัว 14 วัน จัดทำบันทึกข้อมูล แล้วมีการตรวจเยี่ยม มีการมอบถุงยางชีพจากเหล่ากาชาดเป็นเพื่อสร้างฝันกำลังใจแก่ผู้ถูกกักตัวค่ะ
จุดที่เรายืนอยู่นี้คือจุดที่ 6 เรียกว่าบ้านบางกุ้งหมู่ที่ 6 ตำบลน้ำจืด มีผลการปฏิบัติโดยท่านผู้ใหญ่บ้านและทีมงานของหมู่บ้านนะครับ ว่ามีการปฏิบัติจริงตั้งแต่การแบ่งคุ้มหมู่บ้านเป็น 3 คุ้ม มีผู้รับผิดชอบดูแลอย่างชัดเจน มีการจัดชุด จัดจุดตรวจคัดกรอง จัดชุดชปเดินเท้า แล้วก็มีการจัดทำธรรมนูญหมู่บ้านทำขึ้นมาแล้วก็มีการปฏิบัติตามธรรมนูญหมู่บ้าน นอกจากนั้นก็มีกรณีพิเศษก็คือเรื่องของการปลูกพืชผักสมุนไพรเพื่อเป็นคลังยาประจำหมู่บ้านตามภูมิปัญญาของไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟ้าทลายโจรกระชายขาวก็ตาม เพื่อเป็นความมั่นคงเป็นภูมิคุ้มกันในอนาคต ถ้าหากว่าบ้านเมืองเรามีปัญหาในเรื่องของยาที่จะใช้รักษาในอนาคตตัวนี้ก็คือทางเลือกทางหนึ่ง นอกจากนี้ยังมี สิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านที่นี่ได้ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมก็คือในกรณีที่มีการกักตัวก็ได้มีการดูแลกัน โดยอาศัยน้ำจิตน้ำใจตามภาษาคนไทยร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กน้อย นอกจากองค์กรการกุศลจะมาช่วยแล้วชาวบ้านยังช่วยกันเอง อันนี้ก็เป็นจุดแข็งและความดีของพี่น้องประชาชนในอำเภอกระบุรี โดยเฉพาะจุดที่เรายืนอยู่นี้ก็คือ บ้านบางกุ้งหมู่ที่ 6 ตำบลน้ำจืดครับ